ในแต่ละวันมนุษย์เราใช้ชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีสารเคมีเป็นองค์ประกอบหลายชนิด มนุษย์ได้รับสารเคมีเข้าสู่ร่างกายทั้งจากกระบวนการที่ตั้งใจและกระบวนการที่ไม่ตั้งใจ ความเป็นพิษหรืออันตรายที่เกิดจากการได้รับสารเคมีเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์ จะเกิดขึ้นเมื่อปริมาณสารเคมีเหล่านั้นเข้าไปสู่ร่างกายในปริมาณมากเกินค่าความปลอดภัยหรือค่าวิกฤต ในอีกประเด็นหนึ่งสารเคมีจะก่อให้เกิดอันตรายเมื่อมีการใช้สารเคมีเหล่านั้นซ้ำๆหรือมีการสัมผัสสารเคมีอยู่ในระยะเวลาที่ยาวนานทำให้มนุษย์มีความเสี่ยงหรืออันตรายที่เกิดจากการได้รับสารเคมีเข้าสู่ร่างกายที่แตกต่างกัน
ปัจจุบันนะคะประเทศไทยค่ะมีอุตสาหกรรมด้านการเกษตรกรรมนะคะก็คือการนำเอาผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะคะไปแปรรูปเป็นยาเป็นอาหารเป็นเครื่องนุ่งห่มต่างๆนะคะอุตสาหกรรมนี้ค่ะกลายเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศเราแล้วนะคะแล้วก็ประเทศไทยเองอะค่ะยังมีเกษตรกรค่ะมากกว่าสิบล้านคนด้วยค่ะ
เกษตรกรเป็นอีกกลุ่มประชากรที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับการได้รับสารเคมีเข้าสู่ร่างกาย ในกระบวนการเพาะปลูกหรือกระบวนการผลิตจำเป็นที่จะต้องใช้สารเคมีหรือปุ๋ยบางอย่างเพื่อที่จะปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์
จากการลงพื้นที่ของเรานะคะพบว่ายังมีเกษตรกรนะคะที่ใช้สารเคมีที่ผิดๆอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวิธีการใช้ค่ะวิธีป้องกันหรือว่าจำนวนที่ใช้ค่ะ
เขาเหล่านี้ควรจะได้รับการดูแลภาวะสุขภาพเพื่อให้มั่นใจได้ว่ากระบวนการทำงานของเขาเหล่านั้นเนี่ยยังมีความปลอดภัยเพียงพอเราพบว่ากระบวนการตรวจประเมินการสัมผัสสารฆ่าแมลงเนี่ยยังกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่ใหญ่ๆเท่านั้นหรือในเมืองใหญ่ๆทำให้เกษตรกรในพื้นที่ห่างไกลที่เขามีความต้องการจะตรวจมันไม่สามารถเข้าถึงบริการเหล่านี้มันเกิดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการสาธารณสุขของเกษตรกรในพื้นที่ห่างไกลที่จำเป็นจะต้องมีการจัดการหรือว่ามีกระบวนการบางอย่างที่ช่วยทำให้เกษตรกรเนี่ยเข้าถึงบริการเหล่านี้
Demetex Solution นะคะขอเสนอทางเลือกของสุขภาวะที่ดีให้กับประชาชนนะคะผ่านชุดตรวจ ดร X ค่ะซึ่งชุดตรวจ ดร X นะคะจะใช้ตรวจสารฆ่าแมลงนะคะจากการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นการรับประทานผักผลไม้ที่ปนเปื้อนนะคะหรือเกิดจากการทำงานที่เกี่ยวข้องกับ สารฆ่าแมลงโดยตรงนะคะชุดน้ำยา ดร X นะคะทำหน้าที่เป็น preventive medicine ค่ะซึ่งจะเป็นตัวคัดกรองสาเหตุที่อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรานะคะก่อนที่จะเกิดเป็นพยาธิสภาพค่ะก็คือการเจ็บการปวดนะคะ โดยการตรวจคัดกรองสารสัมผัสสารฆ่าแมลงนะคะ ด้วยชุดตรวจ ดร X นะคะ จะมีความแม่นยำมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบกับวิธีมาตรฐานในห้องแลบปฏิบัติการค่ะ และสามารถแสดงผลภายใน หนึ่ง นาที ซึ่งเร็วกว่าวิธี Gold Standard ถึง สี่ เท่าเลยนะคะ ชุดตรวจ ดร X นะคะ ง่ายต่อการลงพื้นที่ค่ะ แล้วก็รวมถึงพื้นที่ห่างไกลนะคะ ที่ยากต่อการเข้าถึงค่ะ จุดนี้ค่ะจะทำให้ประชาชนนะคะ สามารถเข้าถึงสุขภาวะที่ดีได้ง่ายขึ้นค่ะ ด้วยต้นทุนที่สามารถจับต้องได้นะคะ แล้วก็เป็นงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ชาวไทยด้วยค่ะ ได้รับมาตรฐานจากอย.นะคะ แล้วก็ยังสอดคล้องกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ เราหวังว่าชุดน้ำยา ดร X นะคะ จะสร้างมาตรฐานใหม่ เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีนะคะ ด้านสุขภาพที่สร้างสุขภาวะที่ดีให้กับประชาชนค่ะ Demetex Solution Your Health in Your Hand ค่ะ